สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ หนูขอเปิดต้นนี้ก่อนเลยนะ ไม่แน่ใจว่ามีใครจำได้หรือเปล่า อึ่งเม็ดดำใช่ปะที่เราเคยลงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นางกลับมาแล้วนะคะ นางกลับมาแล้ว แต่ว่าต้นนั้นนะมันจะเม็ดดำชัดกว่านี้ พื้นแดงเม็ดดำอ่ะเม็ดมันจะชัดกว่านี้
ไหนเท่ากัน
แต่อันนี้มันจะโดนกลืนไปนิดนึงเห็นปะเนี่ยมันจะโดนสีแดงกลืนไปนิดนึง แต่ว่าใบเงาใบหนาเหมือนเดิม แดงเงามาก แดงจนใบเงาเลยค่ะลูกค้า น้องเรียกอึ่งเหมือนเดิมเนาะ อึ่งแดงเหมือนเดิมแล้วกันนะ เรียกอึ่งแดงใบเงาแล้วกันนะคะ นะ ชื่นชอบต้นไหนนะคะ พี่ๆอยากสั่งซื้อบอนสีจดชื่อโทรแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์ 098-265-0905 ได้เลยนะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน ค่าส่งเหมา 60 ไม่บวกเพิ่มนะ สั่งกี่ต้นก็ได้นะคะจะสั่ง1ต้น2ต้น3ต้นน้องจะส่งให้หมดนะคะ ค่าส่งเหมาจ่าย60 บาท โอนเงินไม่เป็นมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทย ลงคลิปวันอาทิตย์วันนี้ที่อาทิตย์ที่3 มีนานะคะ น้องส่งวันจันทร์ที่4 มีนาคม น้องส่งหมายวันจันทร์ที่4 มีนาคมนะคะ กระโจมขายไหม ขายกระโจมอีกไหมขายดิ
เดินไปเลย
ขายดิ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกระโจม อ่ะ กระโจมอบบอนสีนะคะ พี่ๆ1 เซต
จะหาว่าไม่ใช้งานจริงอีก
อันนี้คือใช้จริงๆนะคะ เนี่ยขังเดี่ยวบอนสีได้เลยนะคะ 1เซตพี่จะได้กระมังเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 40 เซน1ใบนะคะ โดยประมาณ แต่ไม่ใช่สีนี้นะ เป็นสีดำนะคะ อันนี้น้องใช้เองนะ โครงกลม1เส้น โครงตรงนี้พี่จะวางสูงวางต่ำแล้วแต่ไปเลื่อนไปปรับกันเอาเอง
นี่มันเป็นรุ่นแรกว่าทำเมื่
อันนี้มันเป็นรุ่นแรกนะคะ
อตอน
อันนี้ให้ดูตัวอย่างว่าเนี่ยมันใช้งานได้จริงแบบนี้นะคะ
3-4ปีที่แล้วเนี่ย
เนี่ยใส่กระถาง 5กระถาง6ก็ได้2-3กระถางเลยเนี่ย
เปลี่ยนถุง
อบแบบนี้เลยขังเดี่ยวไปเลยนะคะ ถุง30คูณ50 1ใบ โครงกลม1เส้น โครงสูง2เส้น คือได้ครบอะเซตละ90 บาทนะคะ อุปกรณ์ครบเลย เซตละ90คือใช้ยันลูกบวชยังได้อะ
จริงเพราะว่านี่ตั้งแต่ชุดแรกที่เราทำมาเนี่ยแค่เปลี่ยนถุงเฉย
ใช่มันใช้ได้นาน มันทนนะคะ กันลมกันแมลงได้หมด พักฟื้นไม้ เพาะพันธุ์ไม้อะไรได้ใช้ได้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องกับบอนสีนะ 1-3 ชุดแรก ชุดละค่าส่ง 60 บาท ชุดต่อไปบวกชุดละ 10 บาทนะคะสำหรับค่าส่งกระโจมเนาะ แล้วก็ถ้าเก็บปลายทางขออนุญาตมีค่าบริการเพิ่มอีก 20 นะคะ แค่นั้นเลย สั่งกี่ชุดก็ได้ ถ้าเฉลี่ยสมมุติว่าสั่ง 10 ชุด เฉลี่ยแล้วชุดละ 103 บาทเอง ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อถุง ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อกระมังให้ยุ่งยากค่ะ ลวดเลือดไม่ต้องไปนั่งตัดให้เหนื่อย
ไปหาราคานี้ไม่ได้
ซื้อยกเซตไปประกอบเองเลยนะคะ กลับมาที่ต้นไม้ของเราหนูเริ่มเลยนะ หนูมีแบ่งให้พี่ๆอยู่3กระถาง นะคะ3กระถาง อ่ะ เริ่มทีละ1ละกัน 1 2 3นะคะแดงสวยใบเงา ใบหนานะคะแดงใบเงาใบหนาเลยแหละนะคะอึ่งแดงให้ไปกระถางละ150 บาทวงได้เลยนะคะกระถางที่1กระถางที่2แล้วก็กระถางที่3นะคะอึ่งแดงใบเงาค่ะ150จ้ะกริดเทพมงคลนะคะกริดเทพมงคลต้นใหญ่ๆโตๆเล็กแค่กระถางเท่านั้นแหละอ่ะมีแบ่งให้2ให้อีก2ได้อีก2กระถาง อ่ะ ไม้ขาวไม้สะโพกขาวเขียวแต่ใบยาวมากนะคะใบจะยาวกว่านี้แล้วก็สะโพกจะออกกว่านี้เยอะนะคะพี่ๆแล้วก็จะกัดขาวเกือบเต็มใบเลยนะคะใบดกมากให้ดูก่อน เนี่ยดูความใบของน้องนะคะ จริงๆอันนี้ควรย้ายลงกระถาง8ได้แล้วนะ ควรจะอยู่ในกระถาง8น้องให้ค่ากระถางพี่ๆแล้วกันเพราะว่าปกติไซส์เนี้ยน้องจะขายอยู่ประมาณ350 up เนาะ เหมือนให้ค่ากระถางแล้วกันนะคบกันครึ่งทางนะคะ กระถางที่1เอาไป300 บาทอันนี้คือกระถางที่1พี่ดูนะ ทรงใบสวยมากเอาไปที่300 บาทนะคะ ลดค่ากระถางให้แหละให้เอาไปเปลี่ยนกระถางเอาเองแล้วก็กระถางที่2ค่ะ ราคาเท่ากันเอาไปที่300 บาทสำหรับกิจเทพมงคลไซส์แม่พันธุ์เลยนะแบบนี้ต้องเรียกไซส์แม่พันธุ์นะคะถ้าเอาไปลงฟอร์มกอเนี่ยแนะนำให้ใส่กระถาง12ไปเลย ใหญ่ๆไปเลยแล้วมันจะพุ่งสวย
แล้วก็ต้องอย่าลืมนะกระถาง12ก็จริงแต่น้ำต้องถึงรากนะ
ใช่น้ำต้องถึงนะบริหารน้ำดีๆนะ <laughs> นะคะให้มีแบ่งให้2กระถางนะคะสำหรับกิจเทพมงคลให้ไปกระถางละ300 บาทพร้อมอัพขึ้นไซส์8 9 10 12ได้หมดเลยนะคะเพราะว่ามันล้นกระถาง6แล้วค่ะ ที่คู่นี้อ่ะใครชอบแดงๆไม่ต้องลูกค้าหรอกเราก็ชอบถูกแพงแดงไว้ก่อนค่ะแต่ว่ากระถางอันนี้น่ารัก ทรงใบยาวรูปใบโพนะคะแล้วก็ไม้กระดูกเหมือนเลยนะเหมือนใบโพชัดๆเลยเนี่ยนะคะ
กระดูกดำนะเนี่ย
กระดูกมันชัดไม้มี3ต้นในกระถางลูกไม้นะคะมี3ต้นในกระถางน่ารักตะมุตะมิฟอร์มกอน้องให้ราคาเบาๆเลยนะให้พี่ๆไป170 บาท3ต้นนะคะความสูงรวมกระถาง6เนี่ยอยู่ประมาณเกือบ30 เซนไหมมันทัดอยู่ไหนไม่รู้เกือบ30 เซนนะคะทรงคอมแพคน่ารักตะมุตะมิค่ะนะแดงๆสวยๆแต่ได้3ต้นในกระถางนะเอาไป170พอค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นหลวงปู่หินกัดสีเต็มฟอร์มเต็มสุดๆไปแล้วนะคะ ไม่มีตำหนินิดหน่อยขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะไม้เต็มฟอร์มแล้วค่ะพี่ดูโคนได้เนี่ยดูเห็นแค่นี้ก็เห็นแวบๆแล้วเหมือนจะมีเขี้ยวออกมาเลยวะ มันสุดฟอร์มแล้วแหละให้เลยนะคะหลวงปู่หินกระถาง6นะคะหลวงปู่หินกระถาง 6หลวงปู่หินเป็นไม้ใบกลมแต่ว่าน้องกัดสีเต็มใบพอกัดเต็มใบใบมันจะห่อนะคะพอกัดเต็มใบใบมันจะห่อ
ไม้สุดฟอร์มแล้ว ออกเป็นตลับนะ
ใช่ ให้ไป100
190
อ่ะ190 บาทหลวงปู่หินนะคะอันนี้คือแม่พันธุ์เต็มฟอร์มแล้วนะคะสุดฟอร์มแบบนี้แล้วนะไม่เหลือใบเขียวให้แล้วเพราะว่าหลวงปู่หินนะเป็นไม้กัดสีนะพี่ๆใบกลมๆเล็กๆออกมานะมันจะเขียวอ่องตองเลยแล้วมันจะค่อยๆกัดสีขึ้นมาอันนี้คือเต็มใบแล้วสุดฟอร์มแล้วสุดจริงๆแล้วของเขาจะอยู่เท่านี้นะคะสำหรับของหลวงปู่หินนะให้190ค่ะ หางหงโบราณ ชมพูขนาดนี้เอาเฮ้อะนะคะกัดชมพูมาแล้วใบนี้มีตำหนิเดี๋ยวทิ้งใบแน่นอนนะคะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ นะเนี่ยดูแล้วใบยาวด้วย หางหงโบราณให้ไป170 บาทค่ะ กัดสีสวยมาแล้วนะถ้ากัดชมพูมาอย่างนี้แล้วอะใบอื่นๆไม่ต้องพูดถึงค่ะชมพูมาแน่นอนนะเอาไป170พอ มาที่ต้นนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกการุณราชติดเหลืองมาแบบนี้เลยนี่ เหลืองทะลุใต้ใบเลยพี่ๆอ่ะ นี่ดูดิเหลืองแดงเขียวใบนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าน้องมีตำหนิที่ใบนะคะขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้อันนี้ก็โดนไถฟีดนะความสูงรวมกระถางเกิน30 เซน การุณราชติดเหลืองน้องเรียกแบบนี้แล้วกันเพราะว่าไม่ชัวร์ว่ามันด่างหรือว่ามันจะเป็นหน้าทองนะให้ไปที่180 บาท ใบหนานะคะเป็นหน้ายักษ์การุณราชเลยแหละพี่ๆใบเขาเป็นอย่างนี้เองนะใบเขามีตำหนิของเขาเองอย่างนี้นะไม่ได้ใบขาดใบแหว่งนะคะ ใบไม่ได้ขาดไม่ได้แหว่งนะพี่ๆให้ไป180 บาทพอจ้ะ เซียนแปะเซียนแปะโรงสี เซียนแปะโรงสีใบยกใบตั้งไม้สะโพกใบยกใบตั้งไม้อยู่ในกระถาง5นะคะแต่ว่า up size ลงกระถาง8ได้แล้วนะคะพี่ๆเซียนแปะโรงสีน้องให้190 บาท เซียนแปะโรงสี190ไม้สะโพกกัดชมกัดแดงนะกัดแดงแต่ว่าเขาจะเว้นขอบตรงปลายใบเนี่ยปลายสะโพกนิดนึงอย่างเงี้ยเว้นขาวๆแบบนี้เลยแต่เป็นไม้สะโพกนะคะ นะเป็นไม้สะโพกอีกตัวหนึ่งที่สีสวยเลยแหละนะคะเซียนแปะลงสี190 บาทจ้ะสายพระเนตรแดงแล้วแดงต่อแดงอีก <laughs> แดงจริงๆแล้วดูหลอดใหม่ดิยังแดงมาไม่หยุดเลยอะแล้วโคตรใบดกเลย สายพระเนตรเอาเรียนพี่ดู มันควรจะไปกระถางอะไรแล้วล่ะเพราะว่ามันล้นถาดขนาดเนี้ยเนี่ยอยู่กระถาง6ยังล้นขนาดเนี้ยไปกระถาง8 9 10 12ได้เลยนะคะให้ไป220 บาทสายพระเนตร แดงดีไม่มีตกดูดิพอมันกัดสีแล้วนะคะใบใหม่มาพี่ไม่ต้องห่วงแดงแน่นอนนะคะเอาไป220พอค่ะ ไก่แดงอุดมทรัพย์ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้อยู่ในกระถาง8นะคะ เต็มฟอร์มสุดๆแล้วแดงอุดมทรัพย์จะไม่สีสดนะคะพี่ๆแดงอุดมทรัพย์จะไม่สีสดนะจะเป็นแดงอมดำแบบนี้นะคะ
เลือดนกอ่ะ
ใช่เป็นแดงเลือดนกนะคะใบใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะคะใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนี่ให้ดู น้องอยู่ในกระถาง8นิ้วสำหรับไก่แดงอุดมทรัพย์ แดงอุดมทรัพย์น้องให้ไป กระถาง8นะพี่ๆกระถาง8นะคะไม่ต้องพูดถึงว่าหัวมีไหมมีแน่นอนหัวมีแน่นอนนะคะใบมันเสียมันก็เลยตัดใบไปบ้างนะคะเนี่ยเป็นรอย ดึงใบทิ้งไปบ้างกระถาง8ให้ไป250 บาทเอาไป250 บาทค่ะไก่แดงอุดมทรัพย์กระถาง8นิ้วค่ะ ขายไม้กอหน่อย ใบหอกแดงเขียวใบหนาใบเงานะคะใบหนาใบเงา ใบหนาแล้วก็ใบเงาแล้วก็ก้านใหญ่และที่สำคัญออกดอกแล้วไม้กระถาง 8ใช่แล้วขึ้นลายกระดูกแบบนี้
ไปเงาไปไหนเงา
มันจะไปเด่นไปเล่นที่กระดูกนะคะพี่ๆสีอาจจะไม่ค่อยสดมากแต่เล่นสีที่กระดูกนะ กระถางนี้กระถาง8แต่ว่าพี่จะได้3ต้นในกระถางใบหอกแดงเขียวนะคะน้องเรียกแบบนี้นะเนี่ยมันออกสะโพกหน่อยๆเห็นปะสังเกตดูนะมันจะออกสะโพกข้างหนึ่งนะคะแต่พี่ๆจะได้ไป3ต้นในกระถางแบบนี้เลยฟอร์มกออายุอายะอย่างนี้เลยนะเนี่ยเลยนะคะ ออกกระถาง8นิ้วน้องขอ270 บาทขอที่270ลูกไม้ใบหอกแดงเขียวค่ะ270 บาท3ต้นในกระถางจ้ะ เรืองพระนารายณ์ใครยังไม่มีมาเอาไปที <laughs> ฟอร์มกอนะคะ2ต้นในกระถางจุกๆแต่ใบดกมากเลยมันเต็มฟอร์มแล้วแหละ2หรือ3ไม่แน่ใจแต่น้องตีไป2ละกันต้นนี้ความสูงรวมกระถางอยู่เกิน70เซนแล้วนะคะพี่ๆคือแม่พันธุ์ดีๆนี่เองสำหรับเรืองพระนารายณ์นะคะและใบยาวมากดู เรืองพระนารายณ์พี่หนูจะบอกว่ายังไงก็สวยเรืองพระนารายณ์อะสวยอมตะแน่นอนอมตะนิรันดร์การดูขอบตู้นะคะ ดูขอบตู้นะ ตู้อะเฉพาะตู้60เซนนะคะแต่ว่ามันมีฐานอันนี้อีกแล้วเนี่ยมันสูงเลยเห็นปะมันสูงเลยตู้ไปอีกนะ ใหญ่มากกระถาง8น้องขอที่280 บาทกระถางเนี้ยนะคะราคาเบามากเรืองพระนารายณ์ฟอร์มกอ280พอ ใบหนาใบแข็งเหมือนเดิมนะคะแล้วทรงใบบิดสวยเลยแหละสำหรับเรืองพระนารายณ์นะให้ไป280พอค่ะ ปิดท้ายที่คู่นี้นะคะ น้องให้ดูตัวอย่างต้นนี้ก่อนอันนี้มันจะกัดสีเต็มฟอร์มกว่าเพื่อนนิดนึงแต่จริงๆมันก็ใกล้เคียงกันเลยนะ ใช่ไหม กัดสีใกล้เคียงกับต้นเต็มฟอร์มนี่แหละ
ไหน ไหนกัดเท่ากันแล้วนะมาชุดเดียวกัน
ใช่ ต้นนี้มีนามว่าหลวงพ่อวีระนะคะไม้ใหม่จำนวนน้อยเพราะว่าเพิ่งจดชื่อไปเมื่อประมาณปีที่แล้วเอง
จำนวนน้อยแต่ไม่ใช่จำนวนน้อย
ใช่จำนวนน้อยจริงๆแล้วก็น้องจะบอกว่าใบยาวมากๆใบยาวมากๆเลยนะคะใบยาวมากๆเลยสำหรับหลวงพ่อวีระนะคะเนี่ยดูเห็นปะ ทำฟอร์มกอสวยนะคะไม้ใหม่จำนวนน้อยสำหรับหลวงพ่อวีระ น้องมีแบ่งให้พี่ๆ2กระถางกัดสีแล้วทั้งคู่ค่ะถ้าได้กัดแล้วนะเปิดมาปึ้งๆแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะเปิดมาปึ้งๆเลยและมีหูด้วยนะ หลวงพ่อวีระมีหูใต้ใบด้วยนะจ๊ะ นี่เห็นไหม เห็นเลยเนาะอ่ะ น้องอยู่ในกระถาง5กับ6นะแต่ดินยังดีอยู่ถ้าพี่ๆได้ไปนะคะไปย้ายลงกระถาง8ได้เลยให้ดูดีไม่ดีรากทะลุนะคะ รากทะลุมาแล้วน้องให้ไปราคาเบาๆเลยไซส์เนี้ย ไม้จำนวนน้อยนะ ไซส์นี้ขอให้ไปที่300บาท กระถางละ300บาทสำหรับหลวงพ่อวีระเป็นชมพูที่จริงใจมากแล้วถ้ามันอยู่รวมกันนะนี่อ่ะเดี๋ยวน้องทำให้ดู
นี่แนะนำให้เราเป็นฟอร์มกอ
ใช่นี่เห็นไหมแนะนำให้ทำฟอร์มกอจะดีที่สุดนะคะ
จะวิบวับมากเลย
ใช่จะวิบวับที่สุดเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อวีระนะมีแบ่งให้2กระถางนี้นะคะกระถางละ300บาทเท่านั้นสำหรับหลวงพ่อวีระพร้อม up size ลง8ลง10ลง12แล้วแต่ได้เลยนะคะเพราะว่าต้นใหญ่มากแล้วนะดูขนาดใบได้เลยนะชื่นชอบต้นไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 098-2650905 ได้เลยค่ะค่าส่งเหมา60ไม่บวกเพิ่มนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับพี่ๆด้วยถ้าโอนเงินไม่สะดวกนะคะถ้าโอนเงินไม่สะดวกนะแต่อยู่รอรับพัสดุให้น้องนิดนึง 1-3 วันทำการได้รับนะคะส่งด่วนของปน.ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยเท่านั้นตอนนี้ขนส่งที่ไว้ใจได้ที่สุดคือไปรษณีย์ <laughs> เราจะไว้ใจไปรษณีย์เท่านั้นนะคะพี่ๆนะฝากติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านสวัสดีค่ะ